ใครๆก็บอกว่าลูทีนดีต่อดวงตา แล้วถ้าเราเนี่ยค่ะไม่ได้ทานอาหารเสริมเนี่ยค่ะเราจะหาลูทีนจากอาหารธรรมชาติได้จากที่ไหนได้บ้างนะคะ วันนี้ณิชารัตน์จะมาบอกคำถามนี้ค่ะ ก่อนฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจให้กันก่อนด้วยนะคะ สิบ อาหารนะคะที่มีลูทีนอยู่นะคะ อันนี้เราจะใช้จำนวนมิลลิกรัมต่อน้ำหนักของอาหาร หนึ่งร้อย กรัมนะคะ เรามาดูกันเลยอย่างแรกเลยคือผักคะน้าสุกค่ะ ผักคะน้าสุก หนึ่งร้อย กรัมนะคะ จะมีลูทีนอยู่ สิบห้าจุดแปด มิลลิกรัมค่ะ อย่างที่สองก็คือปวยเล้งดิบค่ะ ปวยเล้งดิบเนี่ยค่ะ หนึ่งร้อย กรัมจะให้ลูทีนอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า มิลลิกรัมค่ะ ผักที่สามก็คือปวยเล้งแบบสุกนะคะ ปวยเล้งสุกเนี่ยจะให้ลูทีนในปริมาณที่ลดลงมานะคะ ใน หนึ่งร้อย กรัมนะคะจะให้ลูทีนอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง มิลลิกรัมค่ะ และผักแบบที่สี่นะคะ ผักที่สี่ก็คือผักกาดแก้วดิบนะคะ ผักกาดแก้วดิบ หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยค่ะจะให้ลูทีนอยู่ที่ สองจุดหก มิลลิกรัม บรอกโคลีสุกนะคะ บรอกโคลีสุก หนึ่งร้อย กรัมจะให้ลูทีนอยู่ที่ สองจุดสอง มิลลิกรัมค่ะ และผักแบบที่หกนะคะ ก็คือข้าวโพดหวานแบบสุก ข้าวโพดหวานแบบสุก หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยค่ะให้ลูทีนอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด มิลลิกรัมค่ะ และอย่างที่เจ็ดก็คือ เจ็ดนะคะ ถั่วลันเตาเขียวสุกนะคะ ร้อย ร้อยกรัมเนี่ยค่ะจะให้ลูทีนอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ มิลลิกรัมค่ะ ผักที่แปดก็คือแขนง ขนงกระหล่ำสุกนะคะ ขนงกระหล่ำสุก หนึ่งร้อย กรัม มีลูทีนอยู่ หนึ่งจุดสาม มิลลิกรัมค่ะ และผักที่เก้าก็คือกะหล่ำปลีแบบดิบนะคะ กะหล่ำปลีแบบดิบ หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยค่ะจะให้ลูทีน ศูนย์จุดสาม มิลลิกรัมค่ะ และสุดท้ายเลยนะคะ แหล่งอาหารธรรมชาติที่มีลูทีนก็คือไข่แดงนะคะ ไข่แดงขนาดกลางเนี่ยค่ะ ร้อย กรัมนะคะ จะให้ลูทีนอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม มิลลิกรัมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ใครนะอยากหาอาหารบำรุงดวงตาจากแหล่งอาหารธรรมชาติที่มีลูทีนก็แนะนำทาน สิบ ตัวนี้เลยนะคะ ทานตัวไหนอยู่คอมเมนต์มาบอกณิชารัตน์กันด้วยนะจ๊ะ